อยู่อย่างมีสติ ฝากกดติดตามคลิปดีๆ แฝงสารธรรม ถ้าพูดถึงปรากฏการณ์ศรัทธาที่ร้อนแรงที่สุดในภาคอีสานตอนนี้ ไม่มีใครไม่รู้จัก หลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งธรรมอุทยานพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านเปรียบเสมือนตู้พระไตรปิฎกเดินได้ ผู้แตกฉานในสรรพวิชา ทั้งปริยัติคือธรรมะ และปฏิบัติคือกรรมฐาน รวมถึงวิชาอาคมที่ลึกซึ้ง จนชาวบ้านยกย่องท่านว่า เป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีวาจาสิทธิ์ หรือปากพระร่วง วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและญาณหยั่งรู้ของท่าน ในชื่อตอนว่า กำไลตะปูกับคำเตือนหยุดมัจจุราช บทที่ 1 ไอ้หนุ่มผู้แบกโลก เข้มเป็นคนขับรถบรรทุก10 ล้อวัย 35 ปี ชีวิตของเขากำลังเจอมรสุมหนัก หนี้สินรุมเร้า เมียก็ป่วย ลูกก็ต้องเรียน เข้มทำงานหนักจนแทบไม่ได้นอน อารมณ์ของเขาจึงฉุนเฉียวและหงุดหงิดง่ายเหมือนระเบิดเวลา วันหนึ่ง เข้มขับรถผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์เห็นป้ายวัดของหลวงปู่ศิลาที่คนเขาลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์นัก ด้วยความกลุ้มใจ เขาจึงตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปจอด หวังจะไปกราบขอพรให้ชีวิตมันดีขึ้นบ้าง แต่พอไปถึง คนเยอะมหาศาล รถหรูจอดเต็มลานวัด คนรวยๆแต่งตัวดีๆ มารอคิวเช่าวัตถุมงคลรุ่นดัง เข้มในชุดคนขับรถมอมแมม เนื้อตัวเปื้อนน้ำมันเครื่อง รู้สึกเจียมตัว ไม่กล้าเข้าไปแทรกในฝูงชน เขาจึงได้แต่นั่งพนมมือไหว้หลวงปู่อยู่ตรงท้ายศาลา อีตาของหลวงปู่ ขณะที่หลวงปู่ศิลากำลังประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมแถวหน้า จู่ๆท่านก็หยุด แล้วเงยหน้ามองฝ่าฝูงชนมาที่ท้ายศาลา สายตาของท่านมาหยุดอยู่ที่เข้ม ท่านกวักมือเรียก ไอ้หนุ่ม เออ นั่นแหละ มึงนั่นแหละ เข้ามานี่สิ คนทั้งศาลาแหวกทางให้ เข้มคลานเข่าเข้าไปด้วยความงงและตื่นเต้น เหงื่อแตกพลั่ก หลวงปู่มองหน้าเข้ม แล้วหยิบตะปูเสก คือตะปูสังขวานนอนเก่าที่ท่านปลุกเสก แล้วเอามาดัดเป็นกำไลข้อมือ ยื่นให้ เอา เอาไปใส่ ไว้เตือนสติ มึงจำไว้นะ อย่าใจร้อน ถ้ามีใครปาดหน้าหรือทำให้โมโห ให้นับ1 ถึง 10 แล้วยิ้มให้มัน ถ้ามึงทำไม่ได้ มึงตายนะ เข้มรับกำไลตะปูมาใส่ด้วยความขนลุก คำว่ามึงตายนะ ของพระเกจิระดับนี้ มันดังก้องอยู่ในหู บทที่ 3 บททดสอบบนไฮเวย์ หลังจากกราบลาหลวงปู่ เข้มขับรถ10ล้อออกมาด้วยความรู้สึกอิ่มเอิบใจ แต่บททดสอบมักมาเร็วเสมอ ขณะที่เขากำลังเร่งเครื่องทำเวลาบนถนนเลี่ยงเมือง จู่ๆก็มีรถกระบะแต่งซิ่ง ขับปาดหน้าเขาอย่างกระชั้นชิด แถมยังเบรกกระทันหันเหมือนจะแกล้งกวนประสาท ตามสัญชาตญาณดิบ เข้มเลือดขึ้นหน้าทันที เขาเหยียบคันเร่งจะพุ่งเข้าไปจี้ตูด บีบแตรด่า และกะจะลงไปมีเรื่องให้รู้แล้วรู้รอด ไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวพ่อชนให้ยับ เข้มตะโกนลั่นรถ แต่จังหวะที่มือเขากำพวงมาลัยแน่น ข้อมือขวาของเขากระแทกกับพวงมาลัยจนเจ็บ กำไลตะปูของหลวงปู่ศิลา บาดผิวเขาเบาๆ พอให้สะดุ้ง เสียงหลวงปู่ดังแว่วเข้ามาในหัวทันที ถ้ามีใครปาดหน้าให้นับ1 ถึง 10ถ้าทำไม่ได้ มึงตายนะ เข้มชะงักกึก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขากัดฟันถอนเท้าออกจากคันเร่ง แล้วเริ่มนับในใจ 1 2 3ใจยังโกรธอยู่ แต่ตีนไม่เหยียบแล้ว 4 5 กระบะคันนั้นเห็น10ล้อไม่เล่นด้วย ก็เลยเหยียบคันเร่งพุ่งหนีหายไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บทที่ 4 ปาฏิหาริย์ต่อหน้าต่อตา เข้มขับรถ10ล้อช้าๆ ต่อไปอีกไม่ถึง 2 กิโลเมตร สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าทำให้เขาต้องเหยียบเบรกจนตัวโก่ง ภาพตรงหน้า รถกระบะคันเมื่อกี้ที่เพิ่งปาดหน้าเขา เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปประสานงากับรถพ่วง 18 ล้อที่สวนมา สภาพรถกระบะยับเยินกลายเป็นเศษเหล็กคาที่ เข้มมือสั่นระริก เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ฟังหลวงปู่ ถ้าเขาขับจี้ตูดไป หรือขับแข่งกันไป คนที่ชนประสานงา หรือคนที่เบรกไม่ทันแล้วชนซ้ำ อาจจะเป็นรถของเขาก็ได้ บทส่งท้าย ของดีอยู่ที่ใจ เข้มยกมือไหว้กำไลตะปูที่ข้อมือท่วมหัว น้ำตาคลอเบ้า เขาเข้าใจแล้วว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาไม่ได้มีไว้กันปืนหรือกันมีดเท่านั้น แต่มีไว้กันใจตัวเอง ไม่ให้ประมาท ไม่ให้ขาดสติ ตั้งแต่นั้นมา เข้มกลายเป็นคนขับรถที่ใจเย็นที่สุดในบริษัท และเขาก็กลับไปทำบุญที่ธรรมอุทยานพระธาตุหมื่นหินทุกครั้งที่มีโอกาส ข้อคิดจากเรื่องนี้ หลวงปู่ศิลามักสอนเสมอว่า ธรรมะคือธรรมชาติ และสติคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ท่านรู้อนาคต แต่ท่านเปลี่ยนอนาคตให้เราไม่ได้ ท่านทำได้แค่เตือน ส่วนคนที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตให้รอดพ้นความตายได้ ก็คือตัวเราเองที่ต้องเชื่อและทำตามครับ